เจ็ดโรคยอดฮิตของพนักงานโกดังสินค้าและโรงงาน พร้อมวิธีป้องกันที่ทำได้จริง พนักงานโกดังสินค้าและโรงงานต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่เสี่ยงต่อโรคต่างๆ ก็อย่างเช่น อาการปวดหลัง ฝุ่นควันเสียงดังความเครียดและอุณหภูมิสูง ปัญหาคือหลายคนไม่สามารถเปลี่ยนที่ทำงานได้ หรือขอให้เจ้านายปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้ ดังนั้นวิธีที่ทำงานได้จริงต้องเป็นสิ่งที่พนักงานสามารถทำเองได้ทันที หนึ่ง คือโรคปวดหลังเรื้อรังและกระดูกเสื่อม สาเหตุที่เกิดกันบ่อยๆ คือยกของผิดท่ายืนก้มตัวนานๆ อาการก็คือปวดหลังปวดเอวหมอนรองกระดูกเสื่อมเมื่อทำงานผ่านไประยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอ่ะก็ป้องกันกันยังไงล่ะครับ ก็ต้องยกให้ถูกท่า ยกให้ถูกท่านี้ยกยังไง ก็ต้องค่อยๆงอเข่าลงไปแทนการก้มหลังเพื่อให้หลังเราตรงแล้วเราใช้แรงจากขายกขึ้นมา ถ้ายกของหนักเกิน ยี่สิบ กิโลให้หาคนช่วยหรือใช้รถเข็น สมมติว่ายืนทำท่าเดิมนานก็เปลี่ยนท่าทางทุกๆ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีบ้างอย่าอยู่ในท่าเดิมนานเกินไป ยืดกล้ามเนื้อทุกวันก่อนทำงานและหลังทำงานลดอาการปวดเมื่อย สุดท้ายแล้วก็ใส่ back support belt เถอะครับถ้าต้องการยกของหนักเป็นประจำพวกนี้ก็เลี่ยงไม่ได้เนาะโรคที่สองโรคปอดจากฝุ่นและสารเคมี สาเหตุคือสูดฝุ่นควันเคมีเป็นเวลานาน อาการก็ไอหายใจลำบากปอดอักเสบ พวกนี้ก็ใส่หน้ากากครับใส่หน้ากากกันฝุ่น เอ็น เก้าสิบห้า หรือสูงกว่านั้นทุกครั้งที่ทำงานในที่ที่มีฝุ่น พยายามอยู่ในอากาศถ่ายเท ถ้าไม่ได้ก็ต้องออกมาหายใจบริสุทธิ์ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ดื่มน้ำตามมากๆ ช่วยลดฝุ่นสะสมในปอดสิ่งนี้แหละครับสามารถทำได้ใส่หน้ากากและดื่มน้ำตามมากๆ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือหลังเลิกงานเพื่อล้างฝุ่นออกจากโพรงจมูก ตัวนี้ครับเราสามารถทำได้เองเราไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้ ข้อที่สามโรคหูตึงจากเสียงดัง สาเหตุทำงานใกล้เครื่องจักรที่มีเสียงดังหรือเครื่องปั๊มนะครับผมหรือเครื่องเจียอะไรต่างๆ หูอื้อได้ยินเสียงลดลง อันเนี้ยจะเป็นกับพนักงานที่ทำงานในพวกสถานที่เสียงดังเป็นระยะเวลานาน สิบ ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไป ป้องกันยังไง